มาแล้วครับ มาแล้วครับ คุณป้าจอมโมโห คุณป้าจอมฟาดครับพี่น้อง หลังจากที่เงียบหายไปโดนเติบ ตั้งแต่มีข่าวว่า ใครบล็อกพ่อของลูก เอาหลักฐานมา นั่นแหละพี่น้อง ใครบล็อกพ่อของลูกเอาหลักฐานมาแล้วก็อีหยังอีกอันนึงละจำไม่ได้ละก็เงียบหายไปพักนึง อันนี้กลับมาอีกแล้วครับ หลังจากที่มี FC เข้าไปเว้า เข้าไปถามด้วยเข้าไปเว้าแล้วก็เข้าไปแบบชี้แจงแถลงไข เข้าไปแบบว่านี่เลยละไปเข้าไปว่าเอ้ยมันบ่ได้เป็นจังซั่นบ่ได้เป็นจังซี่สูเป็นแบบนั้นสูเป็นแบบนี้แหละ FC จัก FC ฟังไหนล่ะข่อยก็บ่ฮู้กัน แต่ว่าที่แน่ๆก็ฟาดฟัน คุณป้าเขาก็บ่ยอมละครับ คุณนายป้าเนี่ยเพิ่นบ่ยอมเด้ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นละผู้หนึงเจ๋งนะเพิ่นก็บอกว่าผู้หนึงเพิ่นเป็นผู้หนึงที่เจ๋งมากที่แบบว่าบ่ต้นตระกูลกูนี่เป็นตระกูลผู้ดีมาแต่ไหนจังซี่นะครับพี่น้อง เอามาฟังว่าเขาเถียงกันจังใดเนี่ยครับเขาเถียงกันว่าจังใด สร้างตัวเพราะผัวเก่า หาไว้ให้เยอะ รองไม่มีผัวชื่อจุดๆๆจะมีปัญญามีเงินเป็นร้อยล้าน ซื้อพูลวิลล่าทั้งสองหลัง นั่นเห็นบ่พี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เมื่อวานนี่เพิ่นพาลูกพาเต้าพาอันนั่นแหละ นะพาพ่อพาแม่พาปู่พายาของไอ้ว่าที่ผู้บ่าวใหม่ว่าที่ผู้บ่าวใหม่แหละนะว่าที่แฟนใหม่ของเพิ่นไปเที่ยวกันเขาก็เลยแบบว่า ออกมาเว้า FC ออกมาเว้านะ สร้างตัวพ่อผัวเก่าหาไว้ให้เยอะรองไม่มีผัวเก่าชื่อจุดๆๆจะมีปัญญามีเงินเป็นร้อยล้านซื้อพูลวิลล่าทั้งสองหลังก่อนจะได้จุดๆๆเป็นผัว ซื้อรถเบนซ์คันหนึ่งยังผ่อนเลยพอได้จุดๆๆเป็นผัว รวยเอารวยเอาซื้ออะไรเงินสด เลิกกับพ่อเลิกกับพ่อของลูกครับพี่น้องเลิกกับพ่อของลูก ซื้อเงินผ่อนเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าฮ่านั่นเห็นบ่พี่น้องอันฮ่าฮ่าเดี๋ยวคอยเติมให้ครับพี่น้องเพื่ออรรถรสในการรับชม เนี่ยเขาบอกว่าจังซี่ครับความหมายคือว่าแต่ก่อนบ่มีอหย่างเลยซื้อรถก็ได้ซื้อเงินผ่อน พ่อมาจากว่าบ่ฮู้จักบ่ได้คบได้ผัวที่เป็นพ่อของลูกนะเป็นอดีตพ่อของลูกในปัจจุบันเนี่ยมีแต่รวยขึ้นมีแต่เงินซื้อหยังก็ซื้อเงินสด อีป้าจอมโมโหอีป้าจอมฟาดจอมเวียงนี่ก็เลยแบบว่าจังไดล่ะคุณป้าโทษที่ว่าอีป้าคุณป้าครับ คุณป้าจอมโมโหคุณป้าจอมฟาดจอมเวียงนี่ครับก็เลยออกมาตอบโมโหแห้งครับ ครอบครัวตรูบ่ได้ทุกข์ยากปานนั้น พวกตูกะผู้หนึ่ง คือกันว่าซั่นเด้บู๊ยพวกตูกับผู้หนึ่งคือกันว่าซั่นเด้ <laughs> นะ ข้อยก็อยากเห็นหลักฐานอยู่เด้ ว่าเงินย้อนหลังเมื่อก่อนที่อดีตน้องเขยนี่ ของเจ้าเข้ามานี่ มีเงินเก็บในบัญชีเท่าใดจังซี่นะ อยากฮู้ อยากฮู้นะ ข้อยก็อยากฮู้คือกันว่าไอ้ตระกูลเจ้าผู้หนึ่งนะ แม่นบ่ล่ะ พวกตูละกับผู้หนึ่งจังซี่ก็อยากฮู้คือกัน ข้อยก็อยากฮู้ ข้อยบ่ได้เข้าข้างคนที่มาถาม แล้วข้อยก็บ่ได้เข้าข้างเจ้า แต่ว่าข้อยอยากฮู้ว่าเจ้าละผู้หนึ่งนี่ มันหลายปานใดเงินน่ะ แต่ก่อนน่ะ มีได้เป็นร้อยล้านซุมื้อนี้บ่ หรือว่ามีอยู่แค่หลักแสน ข้อยอยากฮู้นะ มีหลักแสนบ่ หรือว่าเป็นเท่าใดจังซี่นะ มีเป็นร้อยล้านจังซี่บ่ จังซี่นะ ข้อยอยากถาม หลักแสนเขาบ่ได้ว่าหลายเด้ นะ หลักแสนเขาบ่ได้ว่าหลายเด้ อีน้ำเน่า แต่หน้าของมึงยังบ่กล้าเอาออกมา อีอัปรีนะ ยังกล้าเสนอหน้ามา ยังกล้าเสนอหน้ามาออกความคิดเห็น ส่งตริงว่าซั่นเด้ เพิ่นแล้วเพิ่นฟาดอ่ะ เอา เขาก็อยากฮู้เนาะ เขาก็ถามว่าแต่ก่อนนี่เป็นจังใด อันนี้เว้าแทนความรู้สึกเขานะ เขาอยากฮู้ว่าแต่ก่อนเจ้ามีร่ำรวย มีเงินเป็นร้อยล้านจังซี่บ่ มีเงินเป็น 10 ล้านบ่ มีเงินอยู่เท่าใดจังซี่ เขาถาม แม่นบ่ล่ะ เขาก็ถามเนาะ มันก็เป็นความจริงเด้ มีเงินเท่าใด ข้อยก็อยากฮู้คือกันว่า ก่อนหน้าที่จะรู้จักกับน้องเขยคนนี้ หรือว่ารู้จักกับได้กับอดีตสามีคนนี้ มีเงินอยู่ที่เท่าไหร่ ที่บอกว่า พวกตูกับผู้หนึ่งคือกัน ข้อยสิบอกให้นะ คนบ่มีมันสิขี้โม้เด้ คนบ่มีนี่มันสิขี้โม้ คันคนมีเขาสิเว้าจังซี่เด้ คันคนมี โอ้ย ก็น้อมรับแหละค่ะ คนมีเด้ ก็น้อมรับแหละค่ะ ก็บ่ได้มีเนาะ ก็ขอบคุณที่เขาเฮ็ดให้ร่ำให้รวย ก็บ่ได้ บ่ตรงส่วนนั้นน่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว เพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันทำมาหากิน การที่สิว่าเฮาซื้อเงินพงเงินผ่อน บ่มีเงินร้อยล้านนี่ มันก็เป็นความจริงค่ะ อันนั้นก็คือความจริง แต่ว่าปัจจุบันนี่เฮามีแล้ว ก็แต่ว่าก็บ่อยากไปวุ่น บ่อยากไปวุ่นวาย บ่อยากไปว่าให้ผู้ใดดอก เขาบ่ว่าให้ ว่าจั่งซี้ แต่พวกบ่มีนี่ ว้าย กูละผู้หนึ่ง ตระกูลกูนี่รวย มึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผ พ่อกูเป็นไผ แม่กูเป็นไผ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี กูเป็นไผ จังซี้เด้อ ซุมพวกบ่เนี่ย คือแบบเว้าง่ายๆ แบบว่าอยากอวดว่าเจ้าของเป็นจังซั่นจังซี้ แต่มันบ่มีนะ อันนี้ความรู้สึกของข้อยที่เว้าถึงผู้อื่นนะ บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องในคลิปนี่ แบบว่าจั่งใดล่ะ มันสิอวดนะ สิอวดว่าเจ้าของผู้หนึ่งแบบว่า ย้านเขาว่าเจ้าของเคยขี้ทุกข์มาก่อนจังซี่นะ ย้านว่าเจ้าของเคยขี้ทุกข์มาก่อน แบบว่าบางคนมันขี้ทุกข์ช้างมีเนาะ บางคนมันขี้ทุกข์ช้างมี มันก็สิเว้าไปหั่นล่ะพี่น้อง ว่าเจ้าของตระกูลเจ้าของเป็นจังซั่นจังซี่ ผู้นั้นผู้นี้เป็น โอ้ ได้อันดับหนึ่ง ว่าคันคนเขามีอีหลี เขาสิถ่อมตนเด้ ครับ ผมไม่มีครับ ผมจน ครับ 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 ก็ไม่เป็นไร ทุกวันนี้ผมมีแล้ว ฉันมีแล้ว ฉันก็ใช้เงินตามที่ฉันหาได้แหละ เขาสิเว้าจังซี่เด้ เขาสิบ่อวดเด้ คันคนผู้ที่เขามีอีหลีนะพี่น้อง คนที่พวกเขาอันนี้อีหลีนะ เป็นผู้นั่งผู้ลากมากดีมาก่อน ยกเว้นกะบ่แม่นผู้ดีของแท้ บ่แม่นผู้ดีของแท้ ผู้ดีแบบหยังล่ะ ผู้ดีแบบปลอมๆ มานะ รวยแบบปลอมๆ มานะ บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เว้าถึงเรื่องทั่วๆ ไปนะ ส่วนอันนี้เขาก็ตอบมาว่าเขากับผู้หนึ่งคือกันละจังซี่นะ ก็บ่ฮู้ละว่าผู้หนึ่งคือกันมันหมายความว่าจังได นะ คือได้แบบว่าร่ำรวยบ่ หรือว่าผู้หนึ่งคือกันนักเลงบ่ หรือว่าจังได โอ้ยนะ เอาจังไดก็แล้วแต่เถาะ แต่ว่าข้อยก็อยากสิฮู้คือกันล่ะว่า ก่อนที่นะ อดีตน้องเขย หรือว่าอดีตสามีมานี่ มีเงินในบัญชีจักบาทจังซี่นะ อยากฮู้ว่าผู้หนึ่งคือกันจังซี่นะ ข้อยก็อยากฮู้ แต่ว่าบ่ต้องมาถามข้อยเด้อว่ามีเงินเท่าใดในบัญชีจังซั่นจังซี่ ข้อยก็ได้มีเดือนหนึ่งก็บ่กี่บาทดอกนะ ซุมื้อนี่ยังทุกข์ยังยากอยู่ ต้องหาไอ้น้ำหาในหาข้าวให้หมาจรคือเก่าหั่นล่ะ บ่มีเงินเก็บ อันนี้คือเรื่องจริง ต่อไปสิเก็บแล้วล่ะ เดือนละ 1,000 2,000 ข้อยบ่กล้าเว้าดอก ข้อยกับผู้หนึ่งคือกันนี่ ข้อยบ่กล้าเว้า ข้อยอายคนน่ะนะ เพราะว่าซุมื้อนี่ข้อยมาเกาะไอ้คนอื่นกิน ข้อยน่ะ มาเกาะผู้นั้นผู้นี้กินน่ะ ข้อยเลยอาย ข้อยก็เลยบ่อยากเว้าดอก ข้อยกับผู้หนึ่งคือกัน ข้อยก็มีแต่น้อมรับว่า ข้อยจน เนาะ <laughs>